เกี่ยวกับเรื่องการดูแลกันสุขภาพกันดีกว่านะคะ รองอธิบดีกรมอนามัยค่ะ มุ่งหวังให้เครือข่ายประชาสัมพันธ์ระดับพื้นที่ สามารถส่งต่อข้อมูลข่าวสารด้านสุขภาพให้กับประชาชนได้รู้ เข้าใจและก็เข้าถึงได้ง่ายมากขึ้นค่ะ การสร้างและพัฒนาเครือข่ายการประชาสัมพันธ์ด้านการส่งเสริมสุขภาพและอนามัยสิ่งแวดล้อม จัดโดยศูนย์อนามัยที่ 2 พิษณุโลก โดยมีเครือข่ายศูนย์วิชาการสำนักงานสาธารณสุข เครือข่ายสื่อมวลชนในพื้นที่เขตสุขภาพที่ 2 จาก 5 จังหวัด เข้ารับการพัฒนาองค์ความรู้และทักษะด้านการประชาสัมพันธ์ในยุคดิจิทัล นายแพทย์สราวุธบุญสุข รองอธิบดีกรมอนามัยค่ะ ได้ระบุว่าปัจจุบันการสื่อสารและการสร้างเครือข่ายสุขภาพ ถือเป็นกลไกสำคัญในการสร้างความรอบรู้ด้านสุขภาพ ทั้งยังสามารถจัดการปัญหาด้านสุขภาพแก่ประชาชนได้ โดยเฉพาะการต่อสู้กับ fake news โรคโควิด-19 นั่นเองค่ะ
ภัยคุกคามด้านสุขภาพเลยครับสาธารณสุขเองต่อสู้มา 2 ปีกว่าแล้ว ข้อดีคือทำให้เรารู้โรคภัยชนิดใหม่ที่ต้องอยู่ร่วมกันให้ได้ อีกด้านคือเป็นภัยคุกคามที่ต้องแสวงหาเครื่องมือมาใช้ต่อสู้กับโรคอุบัติใหม่ ดังนั้นครับภาคีเครือข่ายการประชาสัมพันธ์ถือว่ามีบทบาทสำคัญเลยนะครับในการไปเชื่อมต่อด้านสุขภาพ ต้องมีการกลั่นกรองข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้องก่อนส่งต่อข้อมูลนั้นให้กับพี่น้องประชาชน ไม่งั้นแตกตื่นวุ่นวายแน่นอน ส่งเสริมให้ประชาชนมีความรอบรู้ด้านสุขภาพที่ถูกต้อง มีสุขภาพที่ดี ให้ชุมชนนะครับเป็นฐานในการสร้างสุขภาวะที่ดีในทุกพื้นที่ครับ